เรื่องพระเจ้าติสสะ แม้ในพระเจ้าติสสะมหาราชเมื่อจะถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ในเจติยบรรพตทุกๆวัน อันชาวชนบทกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชทำไมพระองค์จึงทรง คบแต่ที่เดียวเท่านั้น พระองค์ถวายทานในที่อื่นจะไม่ควรหรือ ในวันที่สองรับสั่งให้ถวายมหาทาน ในเมืองอนุราธบุรีแล้ว แม้ภิกษุรูปหนึ่ง ย่อมไม่รู้จักประมาณในการรับขานิยะและโภชนียะที่ภิกษุรูปหนึ่งหนึ่งรับประเคนแล้วสองสามคน จึงยกขึ้นได้และวันในวันที่สองพระราชารับสั่งให้นิมนต์ภิกษุสงฆ์ ในเจติยบรรพตในเวลาภิกษุเหล่านั้นมาถึงพระราชวังจึงตรัสว่า ท่านทั้งหลาย จงขอบาตร ภิกษุถวายพรว่าอย่าเลยมหาบพิตรภิกษุทั้งหลายจักลักภิกษาโดยประมาณของตนดังนี้แล้ว มิได้ให้บาตรจนรูปเดียว ภิกษุทุกรูปได้รับภิกษาพอประมาณแก่ตนเท่านั้น พระราชารับสั่งว่าดูเถิดท่านทั้งหลายบรรดาภิกษุของพวกท่านแม้องค์หนึ่งก็ไม่รู้ประมาณ วันนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย วันนี้ท่านรับเอาแต่น้อย ของยังเหลือมากมาย ทรงพอพระทัยในความที่เป็นภิกษุในเจติยบรรพตเหล่านั้นรู้ประมาณ และไม่ทรงพอพระทัยในความที่ภิกษุรูปนอกนี้ไม่รู้จักประมาณ เรื่องพระติสสะจบ สองเรื่องมาในอรรถกถากุทลวิภังค์ เรื่อง ทูลนันทาเถรี อุบาสกคนใดคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีปรารถนาภิกษุณีสงฆ์ด้วยกระเทียมแล้ว สั่งคนรักษาว่า ถ้าว่าภิกษุณีทั้งหลายมาเธอจงถวายกระเทียมแก่ภิกษุณีรูปหนึ่งรูปหนึ่งสองสามจุก ต่อมาวันหนึ่งภิกษุณีทูลนันทาพร้อมทั้งบริวารไปสู่ไร่ ไม่รู้จักประมาณให้ขนเอากระเทียมไปเป็นอันมาก ฝ่ายคนรักษาไร่ติเตียนแล้ว พระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นทรงติเตียนทูปนันทาภิกษุณีแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มักมากย่อมไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจ แม้ของมารดาผู้บังเกิดเกล้าทั้งไม่อาจเพื่อจะยังมหาชนผู้ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส ยังชนผู้เลื่อมใสแล้วให้เลื่อมใสอีกโดยประมาณโดยยิ่ง ทั้งไม่อาจเพื่อจะยังลาภที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และเพื่อทำลายลาภที่เกิดขึ้นแล้วให้มั่นคง ส่วนบุคคลผู้มักน้อยย่อมสามารถ กล่าวตรัสอีกว่าภิกษุทั้งหลาย ทูลนันทาภิกษุณีไม่ใช่มักมากแต่บัดนี้เท่านั้นแม้ถึงในกาลก่อน ก็มักมากเหมือนกันดังนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมา ในอดีตกาลพราหมณ์คนหนึ่งในกรุงพาราณสีทำกาละแล้วเกิดในกำเนิดแห่งหงส์ หงส์ทองนั้นใคร่ครวญดูด้วยญาณเครื่องระลึกชาติเห็นภรรยาและธิดา รับจ้างคนเหล่าอื่นเลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยความรักใคร่ในภรรยาและธิดาเหล่าอื่น จึงไปณที่นั้นเล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้วให้ขนปีกขนหนึ่งแก่ ลูกเหล่านั้นสั่งว่า <coughs> ตั้งแต่วันนี้พวกเจ้าอย่าทำการรับจ้างชนเหล่าอื่นอีก จงขายขนนี้เลี้ยงชีพตามสบายดังนี้แล้วหลีกไป ได้ยินว่าขนปีกนั้นสำเร็จ <coughs> ด้วยทอง เป็นของควร <coughs> ที่จะระบุหลอมแล้วดังนั้น หงส์นั้นได้ไปให้ขนปีกทีละขนในระหว่างระหว่างโดยทำนองนี้ พราหมณีและธิดาทั้งหลายได้เป็นผู้ร่ำรวยขึ้นแล้วต่อมาวันหนึ่งนางพราหมณ์เกี่ยวกล่าวว่า แม่ทั้งหลายชื่อว่าจิตของพวกสัตว์เดรัจฉานรู้ได้ยากบางครั้งบิดาเจ้า ไม่พึงมาณที่นี้คราวนี้ในเวลาที่เขามาพวกเขาจะจับถอนขนปีกให้หมด พวกธิดาได้ห้ามมารดาไว้แล้วก็ในวันรุ่งขึ้น <coughs> เมื่อหงส์นั้นมาแล้วนางพราหมณี ได้ทำอย่างนั้นเพราะความที่ตนเป็นคนมักมากขนปีกทั้งหมดก็ได้กลายเป็นขนปีกของนกยูง เพราะความที่นางพราหมณีถือเอาโดยละการ <coughs> เว้นความชอบในใจหงส์แล้วหงส์ไม่สามารถจะบินไปได้ นางพราหมณีขังหงส์ไว้ในตุ่มเลี้ยงดูแล้วขนปีก หงส์นั้นก็ไม่ขึ้นใหม่ได้กลายเป็นขนสีขาวแล้วหงส์นั้นมีปีกอันงอกขึ้นแล้วก็บินไปสู่ที่ของตนไม่กลับมาอีกเลย พระศาสดาทรงนำอดีตนิทานมาแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายถูปนันทาภิกษุณี ไม่ใช่มักมากแต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อน ได้มักมากเหมือนกันก็แลเพราะความเป็นผู้มักมาก นางจึงเสื่อมจากทองในครั้งก่อนอันหนึ่ง ในบัดนี้ก็เสื่อมจากกระเทียมอย่างนั้นเพราะความที่ตนเป็นผู้มักมาก เหตุนั้นตั้งแต่วันนี้ไปนางจักไม่ได้เพื่อจะเคี้ยวกินกระเทียมแม้พวกภิกษุณีที่เหลือ อาศัยถูปนันทาภิกษุณีนั้นก็เหมือนถูปนันทาเถรีเพราะเหตุนั้น ภิกษุแม้ได้มากก็ควรรู้จักประมาณแท้แต่ได้น้อยก็ควรทำความสันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้เท่านั้น ไม่ควรปรารถนายิ่งขึ้นไปแล้วตรัสพระคาถาในสุวรรณหังสชาดกในจุดจุทวรรคเอกนิบาตว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง พึงพอใจด้วยสิ่งนั้นเพราะผู้โลภจัดเป็นผู้ลามก เขาจับพญาหงส์แล้วจึงเสื่อมจากทอง ดังนี้ก็แลพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นนำนิทานมาแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทว่าอนึ่งภิกษุณีใด จักฉันกระเทียมภิกษุนั้นต้องอาบัติปาจิตตีย์เรื่องถูปนันทาภิกษุณีจบ